สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้น้องนาตยาพี่วัฒนาก็ได้ย้ายที่อยู่นะคะ ช่วงเช้านะคะ ก่อนที่พ่อควานแม่ควานจะไปหาอาหารให้สองสาวนะคะ ก็ได้ย้ายมาอยู่ ใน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 ตรงโซ่ยาวๆนะคะ เพราะว่าสาวๆจะได้เดินคลายเครียดนะคะ ก็กำลังไปตัดหญ้าให้สาวๆทานนะคะ พี่วาสนาก็อยู่ทางนู้นค่ะ รอพ่อควานก่อนนะคะ พ่อควานยังไม่มาเลย เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าวันนี้พ่อควานแม่ควานจะไปตัดหญ้าที่ไหน อีกนะคะ ให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณในการช่วยเหลือ ขอบคุณในการ ในความรักความเอ็นดู ที่มอบให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ยังไงก็ฝากขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ก็มาลงวิถีชีวิตในการดูแลสองสาวในการเลี้ยงช้างในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านได้ชมนะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ ได้รับชมนะคะ ว่าแต่ละวันนะคะพ่อควานแม่ควานก็ดูแลสองสาวแบบไหนยังไงนะคะ มาแล้วพ่อควานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ไม่รู้ว่าพ่อควานจะพาไปตัดหญ้าที่ไหนนะคะ วันนี้ สายแล้วค่ะ สายแล้ว
สวัสดีครับ
มาใกล้กว่านี้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ กำลังจะไปตัดหญ้านะครับ สู้ๆครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าหญ้านะคะ ว่าพ่อควานจะพาไปทางไหนโอ้นั่นห้องแล้ว สิไปซ้ายสิไปซ้ายเพิ่นเพิ่นหูได้เดี๋ยวนี้ ไปบอกแน่
เอามาคืนเลยนะครับ
นี่ก็ถ้าอยู่เป็นเพื่อนสาวๆก็จะทานอาหารนะคะ แต่ถ้าออกไปก็เดี๋ยวยืนรอนะคะ <laughs> นาตยาเหมือนรู้เลยนะคะ เหมือนรู้ว่าพ่อควานแม่ควานจะไปไหนนะคะร้องร้องถามเลย เดี๋ยวให้ไปบอกกล่าวกันก่อนนะคะ <laughs> ก็เป็นความผูกพันนะคะ ระหว่าง น้องช้างกับพ่อควานแม่ควานนะคะ ให้ไปรอตรงไหนคะ เดินมาเดินมาขับรถเลย <laughs> มาขับรถ เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าหญ้านะคะ มาถึงป่าหญ้าแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหญ้าให้สาวๆไหมเนาะ โอ้โห เจ้าของที่เยอะมากๆเลย หญ้าที่เหี่ยวลายจ้ะ นี่วะเนาะ ไม่ได้มาเกี่ยวนานแล้วนะคะ เราก็ต้องขับรถ หาก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีพอให้สาวๆได้ทานหรือเปล่าเนาะ หญ้าก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะคะ
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก นู่นข้างใน ดูพ่อควานจะพาแม่ควานไปทางไหนนู่น
โอ้ต้อง ต้องรอฝนตกก่อนเนาะ
ด้านในอ่ะด้านในน่าจะขึ้น
ไปเลยบอก
ขับไปดูสิคะขับไปเลยค่ะขับไปเลย
ไปดูก่อนเนาะ
น่าจะได้พอได้กินอยู่นะคะ พอได้ไหม เล่มเอา นี่พอได้อยู่เกี่ยวได้อยู่นี่นี่ได้อยู่ เอายังไงคะ
ไปนู่นครับ
ไปไหนนี่เอาตรงนี้ก่อนนี่ พอได้อยู่
ยาน ยานเฮีย
บ่เฮียดอก บ่เล่มกับบ่ได้เด้เดี๋ยวก็ย่างไปเบื้องพุ่น ก็ได้มาแล้วนะคะ แดดร้อนเลยค่ะ พอหรือยังคะ
พ่อเลยครับ
ก็ได้พอให้สาวๆได้ทานอยู่นะคะ ถ้าฝนมาก็น่าจะสวยขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเกิดเอ่ออีหยังก็ภาษากลางเขาเอิ้นอีหยัง <laughs> ภาษาอีสาน
เป็นยอมยอม
เขาเอิ้นมาย่องมาแยงเนาะ
เป็นยอมยอม
<laughs> ภาษากลางก็เรียกเกิดเป็นหย่อมๆนะคะ <laughs> ก็
ถ้าฝนตกครับถ้าฝนตกอะ สวยครับสวยแท้ๆเลย
สวยแท้ๆละ
หญ้าหญ้าครับหญ้าสวยครับ
<laughs> สวยแท้ๆละแดดแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูสาวๆกันที่บ้านนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนายืนรอนะคะ
ดีใจ ดีใจครับ สวัสดีก่อน <laughs>
ดูดีใจนะคะ อาหารพร้อมเสิร์ฟให้สองสาวแล้วค่ะ ดีใจดีใจ อยู่นี่ก่อนนะคะ ดีใจค่ะ ก็ได้ยอดผักขมด้วยนะคะ ยอดผักขมไว้ลวกกินกับ ปลาร้าบองนะคะ พี่วาดดีใจนะคะ ดีใจ <laughs>
ดีใจใหญ่เลย ดีใจ อาหารเช้าครับ อาหารเช้านะครับแม่ๆครับ ก็ ทานผักเยอะครับช่วงนี้ครับ ผักแล้วก็น้ำพริกนะครับ แล้วก็ปลาร้าสับนะครับ
อู้คำหยาไหม
ตาเริ่มดำขึ้นทุกวันทุกวัน
<laughs> อย่าจับอย่าจับพะนะเวลามืออย่าจับอย่าจับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเช่นกันนะครับ ยิ้มสู้ไว้ครับแม่ๆครับ ยิ้มสู้ไว้ครับ หอบไปใช้อีกอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปสาย
ตั้งไว้มันได้กับพ่อถือใจคนโอ้ย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝาก กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะฝากกดแชร์ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ฝากสองสาวและครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ